สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงวิธีสร้างความสุขในการทำงาน มี 5 เคล็ดลับวิธีการสร้างความสุขให้กับตัวเอง และให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ เคล็ดลับที่ 1 รู้จักการมองคนอื่นในแง่ดี มองโลกในแง่ที่สวยงาม เป็นการฝึกตนเองแบบง่ายๆอย่างหนึ่ง หลักๆก็คือการที่เรามองคนอื่นด้วยสายตาแห่งความสุข ปราศจากความโกรธเกลียดหรือหวาดระแวง แค่นี้ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขขึ้นมาได้ รวมถึงการฝึกตนเองให้มองโลกในแง่ง่าย ไม่มองโลกในแง่ร้ายเกินไป เคล็ดลับที่ 2 ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดหมายถึงการมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุข อย่าไปกังวลถึงอดีตหรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง เพราะเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ดังนั้นจึงควรที่จะมีชีวิตในวันนี้อย่างมีความสุข และทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แล้วอนาคตก็จะดีมาหาเราเองครับ เคล็ดลับที่ 3 มีความหวังแน่นอนว่าความหวังนั้นเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจของมนุษย์ ทำให้เกิดความมุมานะ ความภาคเพียรพยายาม ดังนั้นคนเราจึงจำเป็นต้องมีความหวังอยู่เสมอ แม้ว่าจะมีชีวิตอยู่กับความยากลำบากเพียงใด จงคิดและทำทุกอย่างในวันนี้อย่างเต็มที่ และมีความหวังอยู่เสมอ อันหนึ่งการมีความหวังอยู่เสมอทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขได้เช่นเดียวกัน เคล็ดลับที่ 4 มองตนเองว่ามีค่า ห้ามคิดว่าชีวิตของเรานั้นไม่มีค่าสำหรับใคร เพราะความจริงแล้วเรานั้นมีค่ากับคนที่เรารักเสมอ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท ดังนั้นเมื่อเกิดความรู้สึกไม่ดีเสียใจ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม อย่าไปยึดติดกับมัน ปล่อยให้ผ่านไป และคิดอยู่เสมอว่าชีวิตเรามีค่ามากกว่าที่จะต้องไปจมปักอยู่กับมัน เคล็ดลับที่ 5 รู้จักการให้ การให้นั้นในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของหรือของมีค่า แต่หมายถึงของที่ประมาณค่าไม่ได้ เช่นน้ำใจด้วย เช่นนี้ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นั้นเป็นวิธีการเสริมสร้างความสุขทางใจอย่างหนึ่ง และให้เราคิดเสมอว่าการให้นั้นมักจะนำสิ่งดีๆมาสู่ผู้ให้และผู้รับ แค่นี้ก็มีความสุข จะเห็นว่าความสุขเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรู้สึกความนึกคิดล้วนๆ และกระบวนการเสริมสร้างความสุขนั้นไม่จำเป็นต้องมีปัจจัยอะไรมาก และเกี่ยวข้องให้วุ่นวายมากเท่าไหร่ เพียงแค่เราคิดดีทำดีมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันให้ดี และมีความหวังมีกำลังใจอยู่เสมอ เท่านี้ชีวิตของเราก็จะไม่ห่างไกลจากคำว่าความสุขแล้วครับ ขอบคุณครับ